ผีทวงสัญญา เราชื่อแนน เป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงมาก เราชอบซื้อลอตเตอรี่เผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง แต่ก็ไม่เคยถูกสักครั้ง จนมาวันหนึ่ง เราก็เข้านอนแต่หัวค่ำด้วยความเพลียจากการทำงาน แล้วฝันเห็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ผอมโซ หน้าตาอิดโรยมาก เข้ามาพูดกับเราว่า
อยากถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ ยายจะให้เจ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
เราตอบตกลง หนูสัญญาค่ะว่าจะให้ตามที่ยายขอ ผู้หญิงแก่ๆคนนั้นหัวเราะ แล้วก็หายไป ตื่นมาเรารีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขที่ยายในฝันบอก เมื่อถึงวันหวยออก ปรากฏว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่ง เราดีใจมาก เลี้ยงฉลองทั้งหมู่บ้าน ซื้อของที่อยากได้ และใช้เงินอย่างสนุก จนลืมว่าเคยสัญญาอะไรไว้